อันนี้เราอยู่ที่ปราสาทบาปวน จริงๆปราสาทบาปวนนี่ถือเป็นปราสาทที่มีความสำคัญมากของ ประวัติศาสตร์ของโบราณเลยนะครับเป็นปราสาทที่ตั้งอยู่ตรงกลางของเมืองพระนครหลวงฮะ นะหรือ Angkor Thom อันหนึ่งนะเป็นปราสาทที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็ มีประวัติการสร้างมายาวนานสร้างโดยพระเจ้า อุทัยทิตยวรมันที่ 2 เป็นราชโอรสของพระเจ้าสุริยวรมันที่1นะสร้างในต้นราวพุทธศตวรรษที่ 17นะถือว่าเป็นปราสาทต้นแบบที่ส่งอิทธิพลศิลปะขอมสมัยบาปวนออกไปตามที่ต่างๆ ซึ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือบ้านเรานี่ก็มีปราสาทในสมัยบาปวนนี่อยู่หลายแห่งนะครับ ส่วนหนึ่งก็ไล่รับอิทธิพลจากตรงจุดศูนย์กลางตรงนี้แหละนะครับ นอกจากนี้เนี่ยมันจะมีบันทึกของชาวจีนที่ชื่อโจต้ากวนนะครับบันทึกบอกไว้ว่ากลางเมืองเนี่ยมีปราสาทหลังใหญ่โตหลังหนึ่งนะครับ แล้วก็มียอดที่ทำด้วยทองคำโจต้ากวนบันทึกไว้ นะครับ ซึ่งนักประวัติศาสตร์สันนิษฐานว่ายอดปราสาททองคำเนี่ยก็คือปราสาทบาปวนที่อยู่ข้างหลังเรานี่แหละนะเพราะเป็นปราสาทที่ทำเอายอดนี้เป็นสีทองอร่ามนะก็เป็นศูนย์กลางของเมืองที่มีความสำคัญนะแต่ในปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าตัวปราสาทก็ สุดยอดก็ยังพังทลายลงนะเพราะว่ายัง บูรณะไม่แล้วเสร็จนะเราจะเห็นหินที่กระจัดกระจายอยู่เต็มไปหมดที่เราเดินเข้าไป บาปวนแปลว่าหลบหรือหนีเชื่อมโยงกับปราสาท ปักศรีจำกงด้วย บาปวนนี่ถือว่าเป็นชื่อยุคของพีเรียดหนึ่งของศิลปะขอมโบราณเลยนะ
บาปวน อื
แต่ว่ามันต้องมีความสำคัญเพราะมันเป็นปราสาทกลางเมืองแต่ปัจจุบันเนี่ยหลายคนไม่ได้มาหรอกไม่ค่อยแบบ
ม
ส่วนใหญ่จะใช้เป็นทางผ่าน เพราะว่าปราสาทยังบูรณะไม่เสร็จ
อันนี้คือกำลังบูรณะอยู่เหรอ
นี่เราเห็นไหมครับเราจะเห็นว่าเราจะเห็นหินเต็มไปหมดเลยเพราะว่าระหว่างการบูรณะในช่วงที่ฝรั่งเศสเข้ามามีบทบาทในการบูรณะที่เมืองพระนครเนี่ย
เออ
ปราสาทบาปวนเนี่ยกำลังบูรณะอยู่แล้วมันเกิดสงครามกลางเมืองการบูรณะมันเลยหยุดชะงักลง
อ๋อ
มันก็เลยทำให้ยังมีซาก
อ๋อ
หินอะไรต่างๆที่กระจัดกระจายอย่างนี้
อ๋ออันนี้หินที่เราเห็นตรงนี้นี่คือหมายถึงว่าเป็นหินที่บูรณะ
ใช่ เขาบูรณะ แบบเหมือนกับ
ถอดออกมา
เหมือนถอดออกมาวิธีการบูรณะปราสาทหินก็ใช้วิธีอนาติโรซิสเนี่ย ก็คือถอดเหมือนจิ๊กซอว์ออกมาแล้วมาประกอบแต่ทีนี้
อ๋อ แล้วก็คือไม่รู้ว่าจะเอาคืนยังไง
ก็ <laughs> ถ้าพูดกันง่ายๆก็คือแบบหาย <laughs> ก็ระหว่างที่มันเกิดสงครามมันเนาะทุกคนก็ต้องหนีเอาตัวรอดอ่ะ
อืม
แบบหายก็
แล้วคือเขาก็ไม่มีการบูรณะต่อแล้วเหรอเนี่ย
คือเขาพยายามอยู่เดี๋ยวต้องไปดูว่าเมื่อ15 ปีที่แล้วมาเนี่ยเขากำลังบูรณะอยู่แต่อาจจะยังไม่สมบูรณ์วันนี้เนี่ยจากข้อมูลเนี่ยก็เหมือนกับบูรณะ โอเคแล้วล่ะ นะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่าหลังจาก15 ปีผ่านไปเนี่ย ปราสาทจะมีลักษณะเป็นยังไง หลายครั้งที่มาที่ปราสาทบาปวนเนี่ยมักจะตั้งคำถามว่าไอ้ลานเนี่ย นะครับ เขาดีไซน์ไว้เพื่ออะไร นะบางคนบอกว่าทางเดินตรงนี้นะถ้าเรามองไปตรงนี้มันเป็นทางเดินที่ เหมือนกับเป็นทางเดินที่เชื่อมระหว่างตัวโคปุระข้างนอกเข้าไปสู่ตัวปราสาท ก็เป็นอิทธิพลที่ส่งไปสู่ตัวมหาปราสาทนครวัดที่เป็นสะพานข้ามคลอง แต่ตรงนี้เรายังไม่รู้ครับว่าไอ้ทางเดินข้างล่างตรงนี้มันใช้ประโยชน์ได้หรือเปล่า ก็มีคนสันนิษฐานหลายแบบ ว่าบางทีเนี่ยก็สันนิษฐานว่าเป็นทางเดินของพวกแบบ นักผู้รับใช้อะไรต่างๆที่เดินข้างล่างไหมหรือบางทีก็บอกว่านี่มันเป็นแค่ฐานแล้วก็มีน้ำอยู่บริเวณนี้ซึ่งเราก็ยังไม่ทราบว่า มันเป็นยังไง นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไป อันนี้เราเข้ามาอยู่ข้างในพื้นที่ ระเบียงคด ชั้นแรกของตัวปราสาทบาปวน เห็นด้านหลังเนาะนี่ก็คือปราสาทบาปวน ฐานพีระมิดสเต็ปชัดเจนเนาะว่ายกขึ้นเพื่อเหมือนการจำลองภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่ 2จากบันทึกโจตะกวนที่บอกไว้นะที่บอกว่ายอดทำด้วยทองคำเนี่ยลองจินตนาการดูนะว่า ถ้ายอดปราสาททั้งหมดเนี่ยหุ้มด้วยทองคำนะไม่ได้สร้างด้วยวัสดุทองคำแบบทั้งก้อนนะครับแต่หุ้มด้วยทองคำเนี่ย มันจะมีความอลังการขนาดไหนยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะไปถึงจินตนาการตอนที่จูตะกวนเดินทางมาที่นี่แล้วมองเห็นยอดไกลๆที่เป็นสีทองเนี่ยสะท้อนถึงความรุ่งเรืองของอาณาจักรขอมโบราณได้อย่างชัดเจน นะแต่ทีนี้เนี่ยในชุดข้อมูลก็บอกว่าส่วนยอดปราสาทประธานจริงๆเนี่ยถ้ามันสมบูรณ์นะมันอาจจะมีความสูงกว่ามหาปราสาทนครวัดเนี่ยก็ต้องเปรียบเทียบจากชั้นฐาน นะเพราะพินิจพิเคราะห์ดูแล้วก็ บางทีก็ด้วยสเกลของตัวอาคารเนี่ยจะไม่ใหญ่นะถ้าในแนวกว้างนะนครวัดจะดูกว้างใหญ่กว่าแต่ที่นี่เนี่ยชั้นฐานนี้ก็มีความสูงพอสมควรอยู่ถ้ายอดมันสมบูรณ์เนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนขึ้นกว่านี้นะอันนี้ก็ เป็นข้อมูลที่จะต้องสันนิษฐานและศึกษาต่อไป นะ เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีระเบียงคดล้อมรอบนะซึ่งก็ เป็นอยู่ในสมัยที่ เริ่มมีการพัฒนาตัวสถาปัตยกรรมมากขึ้นนะมันมีความซับซ้อนขึ้นกว่าเดิมที่เป็นแค่พีระมิดเสร็จที่เป็นฐานธรรมดาอันนี้ก็เราจะเห็นว่าฐานแต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีการสร้าง ตัวระเบียงคดล้อมซึ่งระเบียงคดนี่เกิดขึ้นสมัยคลังซึ่งเป็นสมัยก่อนหน้านี้ นะอันนี้ก็เริ่มมาพัฒนาขึ้นแต่ว่ายังไม่สมบูรณ์เท่าสมัยนครวัดเพราะว่าตรงรอบๆนี่ยังไม่มีภาพสลักอะไรเลยนะเป็นภาพแบบเป็นผนังทึบๆนะแล้วก็ ล้อมไว้นะครับ อันนี้ก็คือถ้าเราดูในตัวปราสาทบาปวนในวันนี้เนี่ยหลายคนอาจจะมาดูแล้วก็รู้สึกว่าอาจจะไม่ ได้อลังการไม่ได้ยิ่งใหญ่เมื่อเปรียบเทียบกับนครวัดหรือ Bayon ที่มีรายละเอียด detail เยอะนะแต่ว่าบาปวนนี่เป็นปราสาทที่มีความสำคัญในเรื่องราวในอดีตแล้วก็รวมถึง มันเป็นช่วงต่อที่จะพัฒนาไปสู่การสร้างสรรค์สถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่ในสมัยที่รุ่งเรืองที่สุดก็คือสมัยนครวัด ส่งอิทธิพลไปสู่ปราสาทนครวัด นะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมของปราสาทบาปวนเนาะให้เราเห็นภาพเนาะ เพราะว่าเมื่อ15 ปีที่แล้วเดินทางเข้ามาที่นี่แล้วเข้าไม่ได้เพราะเขากำลังบูรณะตอนนี้ก็ อาจจะกำลังบูรณะแหละแต่ก็เปิดให้พวกเราได้เข้ามาศึกษาดูอะไรต่างๆโอเคคลิปนี้ปิดแค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเราขึ้นไปดูเดี๋ยวเราอินเสิร์ตภาพลงมาให้ดูว่าข้างบนมองลงมาแล้วจะเป็นยังไงโอเคครับเดี๋ยวเจอกันที่ปราสาทต่อไปในคลิปหน้าคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ว่าอีกหนึ่งไฮไลท์ของปราสาทบาปวนเนี่ยก็คือพระนอน หลายคนอาจสงสัยพระนอนมาอยู่ไงกับฮินดูอันนี้เป็นเทวาลัยฮินดูเนาะ ไม่รู้มาทำยุคหลังวะ
คือ
นี่น้องเล่นกำแพงทั้งกำแพงแล้วมาก่อเป็นพระเลย
เอากำแพงก่อเป็นพระ
ใช่
เขาก็จินตนาการเป็นเหมือนพระพุทธรูปอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่แต่ว่าเขาคงตั้งใจทำแหละแต่ทีนี้ว่า ก็ทำไมถึงเอาแนวกำแพงมาทำซึ่งมันไม่เข้ากับตัวสถาปัตยกรรมไง ก็เลยแบบไม่รู้น่าจะมาทีหลังล่ะน่าจะมายุคหลังที่แบบเริ่มมีพุทธแบบเข้ามาเพราะก่อนสร้างที่นี่นี่ฮินดูแบบเต็มๆไง
เนี้ยแสดงว่ามันเป็นไปได้ปะว่ามันเป็นคนละยุค เพราะว่าอันนี้มันเป็นฮินดูใช่ปะทำไมมันถึงมีพระพุทธรูป
เป็นไปได้อย่างแรงเพราะว่าเนี่ยถ้าเราเห็นงานนะ ดูดิเขาเจาะเหมือนเจาะตรงกลางองค์พระให้เป็นทางเข้า
อ๋ออันนี้ใช่ไหม
ของโคปุระเห็นไหมแล้วก็ฝั่งเนี้ยก็คือเป็นเท้าเห็นไหมเป็นเท้า
อ๋อแสดงว่าเดิมอ่ะไม่มี
ก็เลยรู้สึก นี่ไม่น่าจะมีหรอก
มีไม่มีแค่นี้แล้วก็มาก่อเป็นพระเพิ่มขึ้นมาแล้วก็เว้นตรงโคปุระทาง่เข้าไว้
แล้วดูดิว่า ใช อาจจะเจาะ รู้องค์ทะลุองค์พระหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือองค์พระอาจจะปิดทับโคปุระไปเลยก็ได้อันนี้ไม่รู้ แต่ทีนี้ประเด็นมันคือว่า คือทำพระนอนมาขวางปราสาท <laughs> ซึ่งก็ ไม่ได้ดูมีสุนทรียภาพเลย ใหญ่เบ้อเร่งเท่งเลย ก็ดูแปลกดี นี่คือหนึ่งไฮไลท์นะ ถ้าใครมาปราสาทบาปวนเดินมาข้างหลัง เดินมาข้างหลัง